ใช่ละ อู้ อู้ย โอ้ย โอ้น่าเสียงทำอีกแล้วนี่
โอ้ยปรากฏหน่อยมาอยู่นี่นี่เงี้ยเงี้ยเงี้ย โอ้ย
โชว์เทคนิคเนี่ยนะเที่ยงโชว์เทคนิคให้เมืองเนี่ย
ครับครับครับเดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวจัดให้ โอ้
เอฟ ซี ว่า มีแต่ได้ปลาขึ้นมาแต่ซื่อเทคนิค
แม่นบ่
เทคนิคตกจังไดเขาว่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับแป๊บนึง
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยก็ดักไว้เลย
นั่นคือว่าดักไปเลยบ่
อ่าโชว์เทคนิคเนี่ยนะเที่ยง
ครับครับเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เยอะนะครับแป๊บนึง
นี่จะปลาขึ้นมา
นะครับบู ปลา ปลาล้วนๆไปเสี่ยง
ไม่มีน้ำแข็ง ปลาล้วนๆไม่มีน้ำแข็ง
อ่าโชว์เทคนิคหน่อยนะเสี่ยง มาหยอดลงมาทีได้บ่
แมนครับแมนแมน มองได้เป็นหูหน่อยๆเอาไปเลย มีน้ำจังหน่อย
เออเทคนิคแล้วเทคนิคแล้ว ตึ๊บ
อ่อน
โดนไหมนะเสี่ยงอุ้ย
โอ้ย
ไม่โดนครับผม
บ่โดนครับบ่โดนครับบ่โดนเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเทคนิค
โอกาสแก้มือครับ
คันว่าแต่ตีคันว่าแต่ตีน้ำนี่ป๊บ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 กินรถเดีครับความหมาย
นี่จังเป็นจังได
นะ
จังไดบุญนี่ว่าตีน้ำ
เออ
ฟองนี่อยากของจังหน่อย
อ่ะ ลองมาดู กันลงไปอีกแล้ว
เที่ยวนี้บ่ให้พลาดเที่ยวนี้
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ส่งเลยครับส่งสายแล้วส่งสายแล้วมุบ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 
นะครับสูงสูงสูงจัง
ส่งสายแบบประคอบ่ ปึ๊บ
แบบนี้สุดๆครับจังบ่พลาด
ส่งสายแบบประคอโอ้โหเทคนิคเราคือสุดยอดอะเยี่ยมเลยนะเสีย
แม่นแม่นแม่น เยี่ยม
แบบ โอเคครับผม